And the ants are all gone.
สวัสดีค่ะทุกท่าน นี่คือลุงจรค่ะ Good morning, good evening, everybody. สวัสดีค่ะทุกท่านที่นี่เกาะช้างค่ะ ช่วงเดือนเมษายนค่ะ อากาศร้อน เหมาะสำหรับที่จะเดินทางไปพักผ่อนที่ชายทะเลค่ะ คนไทยเราโชคดีค่ะ เรามีฝั่งทะเลที่สวยงามติดอันดับโลกค่ะ ใครๆก็อยากจะมาเที่ยวชมและสัมผัส สุภลักษณ์และลุงจรก็ไปสัมผัสค่ะ มีความสุขและเพลิดเพลินค่ะ ซูซี่คาซิน in จันทบุรี town ญาติของสุภาลักษณ์ค่ะ อยู่ที่จันทบุรีค่ะ พี่เล็กและหลานสาวคือน้องหน่องค่ะ ค่ะน้องหน่องนั่นก็คือร้อยตำรวจเอก เออล้อเอ่อ กองทัพบกอะค่ะ ร้อยเอกค่ะ ร้อยเอกหญิง ที่นี่ก็คือหาดทรายขาวค่ะ สุภลักษณ์และลุงจรจะมาทานอาหารกลางวันที่หาดทรายขาวที่ร้านนี้ค่ะ ช่วงที่เราไปพักผ่อนอยู่สองสัปดาห์ค่ะ เด็กน้อยเล่นกับแชมเปี้ยน สนุก วิ่งออกไปแล้วอ่ะ กลับมาอีก กลับไปเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วก็มาเล่นมาเล่นกับสามสาม นั่นค่ะ our lunch อะไร ตาอาหารกลางวันของเราน้องที่เอามาเสิร์ฟก็เอามาวางไว้แล้วค่ะ
สวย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 
นะคะแต่ละคนทานอาหารแตกต่างกันค่ะ นั้นสลัดโพโพ
กินไม่ได้ สวยเห็นไหมเห็นไหม
ตัดอิดผัดไทยกุ้งสดค่ะ สุภลักษณ์ขอนำคลิปวิดีโอช่วงที่ไปเที่ยวเกาะช้างมาให้ชมเพื่อความเพลิดเพลินนะคะ ชอบก็ช่วยกรุณากดเป็นกำลังใจให้สุภาลักษณ์และลุงจรด้วยค่ะ ขอขอบคุณค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขโชคดีค่ะ Thank you for watching. If you like, please subscribe to the channel.